จะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ร่วมแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยในสมัยรัชกาลที่ เจ็ด พาครอบครัวหรือคู่หูคู่ใจมาลอยกระทงที่มสธ.ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ลุ้นรับรางวัลจากอธิการบดีและรองอธิการบดีนะคะ มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
การประกวดประเภทครอบครัว ผู้ที่มาร่วมงานจะต้องแต่งกายด้วยผ้าไทยสมัยรัชกาลที่ เจ็ด นะคะ โดยมาเป็นครอบครัวนะคะ ครอบครัวอย่างน้อย สาม ท่านขึ้นไปนะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศก็จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า ห้าพัน บาท รองชนะเลิศอันดับหนึ่งก็จะได้รับเงินรางวัล สามพัน บาท และรองชนะเลิศอันดับสองได้รับเงินรางวัลมูลค่า สองพัน บาทค่ะ และประเภทคู่หูคู่ใจเพียงแต่ท่านและเพื่อน หรือคู่รักคู่จิ้น คู่ซี้แต่งกายด้วยผ้าไทยมาร่วมในงานก็จะได้รับรางวัลจำนวน สองพันห้าร้อย บาทจำนวน สอง รางวัลด้วยกันค่ะ
กติกาง่ายๆนะครับ เพียงแค่ หนึ่ง ลงทะเบียนร่วมกิจกรรม ณ จุดลงทะเบียนภายในบริเวณงาน ตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่ม สอง ถ่ายภาพร่วมกับครอบครัวของท่านหรือคู่หูของท่าน โดยท่านต้องถ่ายให้เห็นพญานาคและกระทงยักษ์กลางสระน้ำ และท่านต้องถือกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติ สาม โพสต์ภาพของท่านลง Facebook โดยติดแฮชแท็กลอยกระทงชมพญานาค มสธ เช็คอิน มสธ อย่าลืมตั้งค่าโพสต์เป็นสาธารณะนะครับ ประกาศรางวัลตั้งแต่เวลา สองทุ่มเป็นต้นไปครับ